ช่วงนี้เหรียญลงหนักมากเลยนะครับ ในหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยลงแบบร่วงแบบระเนระนาดนะครับ ผมเองเนี่ยก็ติดดอยอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะลงต่อนะครับ ก็เลยต้อง cut นะครับ cut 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 ก็เลยออกมาเป็นทรงนี้เลยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของราคาอีเทอร์นะครับ ว่าผมคิดยังไงเนาะแล้วก็จะถือหรือจะอะไรยังไงต่อก็ไปชมในคลิปได้เลย ก่อนอื่นนะครับก็ต้องแจ้งว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ตอนอัดคลิปเนี่ยมันก็อัดกันตอนนี้นะ แต่ว่าตอนอัพคลิปเนี่ยกราฟมันอาจจะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนอะไรไปแล้วนะครับ ก็มาเป็นการแชร์ไอเดียซึ่งกันและกันนะครับ ว่าเฮ้ยเรามองกันยังไงนะครับ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าเอ้ยเราคิดเหมือนกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ discuss กันได้โอเคเนาะโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้ค่อนข้างรีบนะ <laughs> อีเทอร์นะครับกราฟที่เป็นกราฟ day นะครับ เท่าที่ดูนะครับอืมมโนขึ้นมานะก็คิดว่า ทรงมันดูเหมือนจะย่อแล้วนะอืมแต่ก็ยังพอลุ้นต่อได้นะครับบางทีมันขึ้นมาเยอะนะครับ time frame day เนี่ยก็คือถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ย มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเอ้ยเออยี่ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกเนี่ย วิ่งไปจนถึงวันที่เจ็ดนะครับกินเวลาประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับก็คือมันขึ้นมาโดยตลอดแล้วกันเนาะมันก็อาจจะต้องมีการย่อลงนะแต่ให้สังเกตอย่างนี้นะครับพอย่อย time frame มาเป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับคิดว่าก็ น่าจะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครจะเข้าเทรดในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่ามันหล่นพลืดลงมายังไม่มีจุดเรียกว่าจุดที่มันเบรกเลยนะครับลองเพื่อนๆลองสังเกตดู ก้อนที่แบบว่าพอเวลามันร่วงลงมาใช่ไหมครับพลืดตรงนี้นะ มันก็จะต้องมีการ หยุดก่อนนะเออฉันขอหยุดก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีจุดที่มันเบรกเลยนะครับ เรื่องแท่งเทียนเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปศึกษามาละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาค่อยๆพูดไปแล้วกันนะ แต่อันนี้เนี่ยก็คือมันยังไม่เบรกแล้วกันเออมันก็มีสิทธิ์ที่จะมันลงพรืดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครจะเข้าเป็น time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าดู time frame นี้ไว้เนี่ยก็ถามว่าเข้าได้ไหมตรงนี้เนี่ยตัว Sto เนี่ยบอกว่าเป็น oversold นะครับเราก็สามารถเข้าได้นะแต่ว่าถ้าเข้าให้ safe ก็ต้องหาจุดที่มันกลับตัวไปแล้วนะอืมเช่นอย่างตอนท่อนตรงนี้นะอันนี้เราเล่ากราฟเก่ากันนะมันก็อาจจะ มันเหมือนพูดเหมือนกราฟมันเฉลยมาแล้วเราก็พูดได้เนาะแต่ในหน้างานเนี่ยบางทีมัน หัวใจมันตึกตักนิดนึงนะเนี่ยนะตรงจุดกลับตัวเนี่ยถ้าเกิดของสไตล์ผมนะครับก็คือถ้ามันยืนไหวแล้วเนี่ยแล้วมันมีทิศทางว่าเอ้ยมันกำลังจะพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเข้าซื้อได้นะอันนี้คือสไตล์ผมเองแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะตอนนี้เนี่ยคือมันพลืดลงมานะ มันก็อาจจะต้องรอ นิดนึงนะให้มันหยุดก่อนนะหยุดไหลนะเป็นเหมือนท้องเสียนะที่ผมบอกไหลพรืดลงมาก็ รอก่อนนะให้ ท้องหายเสียก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้นะไม่ต้องรีบนะ โอเค อ่ะถัดไปนะครับอ๋อลืมบอกเลยนะครับก็คือถ้าในมุมผมนะครับถ้าเกิดมันยังไม่หลุดโลเดิมนะโลเดิมผมขอเอาจุดตรงนี้แล้วกันก็คือเส้นไม่คอสเส้นสองพันสิบแปดนะหรือเอาง่ายๆว่าถ้ามัน ยังยืนเหนือ สองพัน ได้เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าเออ โอเคเนี่ยเอาไหมเออประมาณนี้แหละ ก็ต้องระวังนะถ้าเกิดเลย สองพัน มาแล้วเนี่ยก็น่าจะไหลลงยาวๆแล้วล่ะอาถัดมานะครับก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ทรงมันเสียไปแล้วเนาะตอนแรกเนี่ยผมก็อุตส่าห์ดีใจนะครับว่าเอ้ยมันแบบว่า ทะลุผ่านไฮเดิมไปได้เรื่อยๆเนาะแต่พอ เมื่อวานแล้วเนาะ มันทุบลงมาเนี่ยทุบรุนแรงมากพืดพืดเดียวเลยนะแบบว่า ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย แล้วก็เนี่ยนะมีสัญญาณเหมือนจะกลับตัวเล็กๆนึกออกไหมครับตัวนี้นะ ซึ่งเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมก็กะว่าจะเข้าตรงนี้เนาะแล้วก็ติดงานติดธุระพอดีนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าเนาะทีนี้ถ้าเข้าตอนตอนเมื่อวานนี้ก็คงจะ <laughs> คงจะเจ๊ง <laughs> โอเคเนาะเออก็ถือว่าโชคดีไปนะที่ไม่ได้เข้านะครับ เราก็มาวัดเป้านิดนึงนะว่าเอ้ยมันจะลงไปถึงไหนดีนะ อันนี้ที่ผมวัดเล่นเล่นๆนะนู่นน่ะสองพันนะไปรอที่ สองพัน ได้เลยนะ <laughs> ซึ่งถ้าหลุดหลุดไปนี้ก็แย่เลยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมว่าลูกผีลูกคนมากเลย <laughs> ตรงนี้นะผมก็ลุ้นว่าตรงนี้แหละนะเป็นจุดกลับตัวหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวขอย้อนกลับไป time frame สี่ชั่วโมงอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอตี เส้นขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้นะ ถ้าเกิดเรามองเราคิดว่าเอ้ยมันเป็นการย่อตัวของ time frame สี่ชั่วโมงแล้วกันเนาะ จุดตรงนี้แหละประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ช่วงนี้แหละ น่าจะเป็นจุด ที่ผมคิดว่าเออเป็นจุดเก็บนะ เหมือนซื้อนะในจุดซื้อตรงนี้เนี่ยเออซื้อได้นะครับถ้าเกิดเรามองว่ามันคือจุดกลับตัวนะอันนี้กราฟมันยังไม่เฉลยเนาะเราก็มโนขึ้นมาก่อนว่าเอ้ยตรงนี้กลับตัวปะวะอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะ คือถ้าถูกเราก็ได้เครดิตไปเนาะแต่ถ้าผิดนะก็อย่าด่ากัน <laughs> อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตรงนี้เนี่ย เออมันจะต้องกลับตัวแล้วเนาะ สมมุติว่ากราฟมันเริ่มเฉลยแล้วว่ากลับตัวนะแต่เรายังไม่ได้ซื้อเนาะก็มาทยอยเข้าซื้อได้ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นี่ก็ยังได้นะจริงๆซื้อตรงไหนก็ได้เนาะเออซื้อไปเลยถ้ามันกลับตัวแล้วนะแต่ถ้ามันยังไม่กลับตัวอย่างนี้ก็อย่าพึ่งเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสเนาะที่มันจะหลุดโลนะหลุดโลนี่ก็คือท้องเสียเลยนะครับต้องหาจังหวะออกนะเออใครเข้ามาแล้วก็เอ้ยน่ากลัวนะบอกเลย ลูกผีลูกคนนะ ก็เป็นว่าท้ายคลิปนะครับ ผมขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะว่าอีเทอร์ตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีทรงว่าจะลงนะครับ อันนี้นะในมุมมองผมนะ แล้วก็น่าจะ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยน่าจะยืนไม่ไหวนะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่าปัจจัยเนี่ยมันมีหลายๆปัจจัยนะครับ แต่ทีนี้อยากจะ ให้ไปมองเจ้าพ่อของมันด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหน เล่นอีเทอร์อย่างอย่างผมเนี่ยผมก็เข้าออกอีเทอร์อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ไปดูกราฟบิตคอยน์ด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นเหมือนเจ้าพ่อแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดบิตคอยน์โดนทุบนะครับ เหรียญอื่นเนี่ยก็โดนทุบระเนระนาดเหมือนกันหมดนะครับ ในมุมมองผมนะ เท่าที่ลองอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่ง <laughs> เออ ก็เอาเป็นว่ากราฟบิตคอยน์ดูไม่ค่อยดีแล้วอะเออ ไอตอนนี้กราฟอีเทอร์ก็กำลังจะตามมานะครับ ผมว่าก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ ถือเหรียญอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้วิธี short ไว้ด้วยก็ดี เออ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการขาดทุนแล้วกันนะครับ อืม นี่คือคำแนะนำ <laughs> โอเค โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ท้ายคลิปอย่าลืมนะครับ ใครสนใจเพิ่มค่า diff นะครับ เราเป็นสายขุดเนาะ เราไม่ใช่สายเทรด ก็ขอขายเค้สริกกันไฟดูดเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ ใน iPitch Studio ใน Shopee นะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม